ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีวันพุธนะครับ ที่ 21 เดือนเมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็จะพาทดลองนะครับ จุดไฟนะครับ โดยใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกระจายแสงนะครับ ซึ่งอยู่ในไฟฉายนะครับ คาดหัว แต่วันนี้จะเอามารวมแสงนะครับ เรามาทดลองทำกันเลยนะครับ ก็จะใช้ผงถ่านนะครับ ตรงนี้ เอาสำลีนะครับ ไปผสมกับผงถ่านนะครับ สีดำนี่มันจะช่วยในการดูดนะครับ ดูดแสง สีขาวเนี่ยมันจะกระจายแสงนะครับ เราก็ผสมกับถ่านนะครับ สำลี ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ผสมเสร็จเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ต้องหามุมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่าย 2 โมง ได้มุมแล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเริ่มมีควันขึ้นนะครับ วันนี้เราใช้บวบนะครับ เป็นเชื้อเพลิง ควันขึ้นมาแล้วครับ เอาบวบมาใส่นะครับ เทลงไปเลยนะครับ จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เราจะทำเพิ่มนะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง สังเกตดูควันเริ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปเราก็เพิ่มออกซิเจนนะครับ ในการเป่านะครับ หรือแกว่ง แกว่งไปมานะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูนะครับ สัก 3 ครั้ง ก็อยู่ที่ความพยายามของเรานะครับ แต่ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ 4 นาที 33 แล้วนะครับ ขอสักประมาณ 5 นาทีก็จะหยุดนะครับ โอ้ ร้อนมากเลยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม